สวัสดีครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมาทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเราพยายามที่จะเฟ้นหานักเตะลูกครึ่งเพื่อจะเรียกเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมชาติไทยและตั้งแต่ในยุคของปีเตอร์แลงชาริล ชัปปุยหรือที่หลงเหลือในยุคทีมชาติไทยในปัจจุบันอย่างทริสตองโดและฟิลิปโรเลอร์แต่ว่านักเตะที่ผ่านมานั้นล้วนแล้วแต่มาจากลีกรองของทวีปยุโรปแต่ทว่าในปัจจุบันจากการเข้ามาของนิโคลัส มิคเคลสันที่ถูกเรียกเข้ามาติดทีมชาติไทยชุด u23 ที่เตรียมลงทำศึกชิงแชมป์เอเชียนั่นจึงทำให้นี่จะเป็นครั้งแรกที่ทีมชาติไทยจะมีนักเตะที่ลงเล่นเป็นตัวหลักบนลีกสูงสุดของทวีปยุโรปมาลงเล่นให้กับทีมชาติไทยซึ่งในวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักนิโคลัส มิคเคลสันว่าเขาเป็นใครมาจากไหนซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้วตามมากันเลยครับและสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่าง UFA 2U ดูบอลสนุกมากขึ้นกับ UFA 2U สนใจแอดไลน์ไปที่ @UFA2U ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่คอมเมนต์ใต้คลิป โดยนิโคลัส มิคเคลสันเขาเกิดเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม ปี 1999 ที่เมืองเซอร์เกียนประเทศนอร์เวย์ ปัจจุบันอายุ 22 ปี สูง 185 เซนติเมตร ลงเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาให้กับสโมสรโอเดนเซ่ทีมในลีกสูงสุดของประเทศเดนมาร์ก ซึ่งนอกจากตำแหน่งแบ็คขวาแล้ว นิโคลัส มิคเคลสันยังสามารถลงเล่นในตำแหน่งแบ็คซ้ายได้อีกด้วย โดยนิโคลัส มิคเคลสันเขามีคุณพ่อเป็นคนนอร์เวย์และมีคุณแม่เป็นคนไทย ซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกโดยชีวิตในวัยเด็ก นิโคลัส มิคเคลสันเริ่มต้นก้าวเข้าสู่ชีวิตลูกหนังกับอะคาเดมี่ของออสตัสทีมในประเทศบ้านเกิด หลังจากนั้นในปี 2014 เขาได้เข้าร่วมอะคาเดมี่ของสโมสรแฮมแคม และจากฝีเท้าที่ยอดเยี่ยมทำให้นิโคลัส มิคเคลสันถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของแฮมแคมทันทีในปีต่อมา ซึ่งในเวลานั้นแฮมแคมลงเล่นอยู่ในลีก 3 ของนอร์เวย์ซึ่งในช่วงแรกด้วยอายุที่ยังน้อยมันจึงทำให้นิโคลัส มิคเคลสันไม่ได้รับโอกาสลงเล่นมากมายนัก โดยในฤดูกาลแรกเขาลงรับใช้แฮมแคมในลีกไป 5 นัด ฤดูกาลที่ 2 ลงเล่นไป 10 นัด ซึ่งในฤดูกาลที่ 3 ที่นิโคลัส มิคเคลสันยึดตำแหน่งนักเตะตัวหลักของทีมได้ เขาก็พาแฮมแคมพังงาดเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีก 2 ของนอร์เวย์ในทันที จากผลงานลงเล่น 22 นัดทำไป 1 แอสซิสต์ก่อนที่ในปีต่อมานิโคลัส มิคเคลสันจะถูกสตอมกอสเซตทีมจากลีกสูงสุดของประเทศนอร์เวย์ดึงตัวไปร่วมทัพ และเขาถูกขยับไปเล่นเป็นแบ็กซ้ายของทีม โดยตลอดระยะเวลาประมาณ 2 ฤดูกาลครึ่ง นิโคลัส มิคเคลสันลงรับใช้สตอมกอสเซตไปทั้งสิ้น 30 นัดรวมทุกรายการทำไปได้ 1 แอสซิสต์และในปี 2021 ที่ผ่านมา หลังจากที่หมดสัญญากับสตอมกอสเซตก็เป็นโอเดนเซ่ทีมจากลีกสูงสุดของประเทศเดนมาร์กที่ทำการดึงตัวนิโคลัส มิคเคลสันมาร่วมทัพและตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นิโคลัส มิคเคลสันก็สถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็นแบ็คขวาตัวหลักของโอเดนเซ่ได้อย่างเต็มตัว ซึ่งที่โอเดนเซ่นี้ นิโคลัส มิคเคลสันได้พบกับเด็กหนุ่มลูกครึ่งไทยเช่นเดียวกันกับเขาอย่างโจนาธานเข็มดี ผู้ที่ในอนาคตจะเป็นคนโน้มน้าวใจให้เขาหันมาลงรับใช้ทีมชาติไทย โดยฤดูกาลแรกของนิโคลัส มิคเคลสันกับโอเดนเซ่เขาลงสนามไปทั้งสิ้น 24 นัดทำไป 2 แอสซิสต์พาทีมรั้งอยู่ในอันดับที่ 8 ของตาราง พร้อมกับยังพาโอเดนเซ่ทะลุเข้าชิงในศึกฟุตบอลถ้วยของเดนมาร์กก่อนที่จะพ่ายแพ้จุดโทษต่อทีมแกร่งของประเทศอย่างมิดทิลแลนด์ไปอย่างน่าเสียดายซึ่งผลงานในนามทีมชาติ นิโคลัส มิคเคลสันนั้นติดทีมชาตินอร์เวย์มาแทบจะทุกชุด และตั้งแต่ทีมชาตินอร์เวย์ชุด U16 U17 U18 U19 U20 และ U21 ซึ่งด้วยวัยที่ใกล้เคียงกันมันทำให้นิโคลัส มิคเคลสันยังเคยลงรับใช้ทีมชาตินอร์เวย์ชุดเยาวชนกับเออร์ลิงฮาลันด์กองหน้าชื่อก้องโลกจากทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกด้วย แต่ทว่าในท้ายที่สุดจากคำชักชวนของโจนาธานเข็มดี มันจึงทำให้นิโคลัส มิคเคลสันตัดสินใจเบนเข็มมาลงรับใช้ทีมชาติไทยชุด U23 เพื่อลงทำศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียที่กำลังจะเริ่มขึ้นในวันที่ 2 มิถุนายนนี้ ซึ่งในอนาคตก็ไม่มีใครรู้ว่าหลังจากลงรับใช้ทีมชาติไทยชุด U23 แล้วนิโคลัส มิคเคลสันจะตัดสินใจลงรับใช้ทีมชาติไทยชุดใหญ่ต่อเลยหรือไม่เพราะถ้าให้พูดกันตามตรงด้วยฝีเท้าระดับนี้และด้วยอายุที่ยังไม่มากถ้าเกิดว่าเขายังพัฒนาฝีเท้าขึ้นเรื่อยๆอนาคตที่นิโคลัส มิคเคลสันจะก้าวขึ้นไปติดทีมชาตินอร์เวย์ชุดใหญ่ก็ยังมีสิทธิ์เป็นไปได้เช่นกันและไม่แน่เขาอาจจะได้ลงเล่นฟุตบอลยูโรหรือว่าฟุตบอลโลกก็เป็นได้แต่ถ้าในท้ายที่สุดท่านนิโคลัส มิคเคลสันเลือกที่จะลงรับใช้ทีมชาติไทยจริงๆเขาจะกลายเป็นนักเตะลูกครึ่งที่มีดีกรีดีที่สุดตลอดกาลของทีมชาติไทยในทันทีและไม่แน่อาจจะกลายเป็นแบ็คขวาที่ดีที่สุดตลอดกาลของทีมชาติไทยด้วยก็เป็นได้สวัสดีครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างเกี่ยวกับนิโคลัส มิคเคลสันยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับและก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเราขอบคุณครับ